สวัสดีค่ะ จูนจากช่องจูนโกะเมาท์มอยค่ะเอ่อต้องรีบคุยนะคะ เพราะว่าเพิ่งเปิดร้านก็จะยังไม่ค่อยมีลูกค้าค่ะ เดี๋ยวมีลูกค้ามาแล้วจะคุยไม่ได้พอดีว่าเป็นเรื่องที่จูนเพิ่งได้รับมานะคะ ก็อย่างที่เคยบอกกับทุกคนไว้ว่าถ้าเกิดมีงานอะไรอย่างเงี้ยจูนจะรีบนำมาบอกต่อค่ะ เพื่อให้คนที่มีคุณสมบัติพร้อมนะคะ แล้วก็สามารถสมัครงานได้เนี่ยจะได้ส่งใบสมัครกันเข้ามาค่ะ ตอนนี้ค่ะเพื่อนจูนนะคะทำร้านนวดอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าร้านนวดนี้เป็นร้านนวดแบบถูกกฎหมายค่ะ ไม่มีการนวดแอบแฝงเป็นการนวดที่เป็นนวดไทยจริงๆ นวดน้ำมัน นวดเท้าแบบเป็นร้านนวดที่นวดนวดเลย ต้องบอกตรงนี้ไว้ก่อนให้เข้าใจตรงกันก่อนที่จะเข้าเนื้อหาในคลิปกันค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดใครมีวัตถุประสงค์นะคะ เข้ามาทำอะไรบางอย่างที่ผิดกฎหมายเนี่ยบอกได้เลยนะช่องจูนไม่คุยเรื่องผิดกฎหมายค่ะ แล้วก็ไม่แนะนำให้ทำอะไรผิดกฎหมายแน่นอนค่ะ โอเคค่ะพอดีร้านนวดเพื่อนจูนนะคะ เขาให้จูนมารับสมัครคนทำงานค่ะ อาจจะด้วยความที่เห็นว่าจูนมี channel เนาะแล้วตัวจูนเองก็ทำบริษัททำพวกเอกสารสำหรับแปลใบตำรวจ แล้วก็แบบประสานงานกับ Immigration Advisor นะคะในเรื่องของการทำวีซ่าทำงาน ก็เลยให้จูนนะคะบอกกล่าวคนที่กำลังติดตามจูนอยู่นะคะ ว่าตอนนี้มีงานนวดเข้ามาแล้วค่ะ ที่ร้านรับหนึ่งตำแหน่งเท่านั้นค่ะ แต่ที่มาลงช่อง YouTube ด้วยเนี่ย ก็บางคนไม่ได้ติดตามจูนทาง Facebook นะคะ อาจจะไม่ได้รู้ตรงนี้ก็เลยเอามาลงช่อง YouTube ด้วยค่ะ ร้านนวดนะคะ เดี๋ยวจูนขอบอกคุณสมบัติก่อนเลย จะได้เช็คว่าคุณมีคุณสมบัติครบไหม ตั้งใจฟังดีๆนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้มาถามแบบซ้ำในสิ่งที่จูนพูดไปแล้วในคลิปอะฟังฟังกันให้แบบค่อยๆฟัง ไม่ไม่ค่อยแบบว่า เออคุณจูนคะคุณสมบัติอะไรบ้าง แต่ไม่ฟังในคลิปอะเออโอเคมาเข้าเรื่องค่ะ คุณสมบัตินะคะก็คือต้องการนะคะ ผู้สมัครเนี่ยเป็นเพศหญิงค่ะ เป็นผู้หญิงอายุไม่เกิน สี่สิบห้า ปีค่ะ แล้วก็ขอให้มีการสื่อสารภาษาอังกฤษพอได้นะคะ เพราะว่าที่ร้านนะคะลูกค้าเนี่ยจะเป็นชาวต่างชาติ ก็เลยจะต้องขอให้คนที่มีทักษะทางด้านภาษาอังกฤษอาจจะไม่ต้องเก่งมาก ไม่ต้องแบบ ไอเอลท์ สี่จุดห้า อะไรเงี้ยไม่ต้องแค่ฟังได้พูดได้นะคะพอเขียนได้บ้าง แล้วก็สื่อสารกับลูกค้าได้เพราะว่าการนวดอะค่ะบางทีลูกค้าจะต้องบอกความต้องการกับเราเนาะว่าอยากตรงนี้อยากจะเบาหน่อย ตรงนี้อยากจะแรงหน่อยปวดไหล่ตรงนั้นอะไรตรงนี้เนี่ยเราต้องฟังลูกค้าออกด้วยก็เลยต้องการคนที่มีทักษะทางด้านภาษาอังกฤษติดตัวมาบ้างค่ะ แล้วก็มีประสบการณ์การทำงานนวดนะคะ หรือว่าทางด้านสปามาเนี่ยสามปีขึ้นไป ประสบการณ์ที่ว่านี้นะคะ ต้องขอเอกสารอ้างอิงด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือผ่านงานนะคะ แล้วก็การจ่ายประกันสังคมค่ะ ตรงนี้จะเป็นหลักฐานเพื่อพิสูจน์ได้ว่าคุณมีประสบการณ์การทำงานมาแล้ว สาม ปีค่ะ ตรงนี้เป็นเอกสารที่ทาง Immigration ต้องการนะคะ ถ้าเกิดไม่มีเอกสารตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้การขอวีซ่าทำงานติดขัดได้ แต่เบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยทางเราอาจจะต้องขอปัดปัดตกไปก่อน เพราะว่าก็จะทำให้ติดขัดเรื่องกระบวนการขอวีซ่าทำงานได้ด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครเคยผ่านการอบรมนะคะ หรือการเรียนนะคะ ทางด้านการนวดไทย นวดสปา การอะไรมาเนี่ยมีใบ certificate มาขอตรงนี้ด้วย เพราะตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วยการันตีได้ว่าคนที่เรารับสมัครงานเข้ามาเนี่ยมีความรู้ทางด้านนี้ด้วย เพราะว่าศาสตร์การนวดไทยเนี่ยเป็นความรู้เป็นทักษะเฉพาะค่ะ แล้วก็ขอคนที่มีความรับผิดชอบต่องานที่ดีนะคะ ความรับผิดชอบต่องานที่ดีคืออะไร ก็ ก็ความรับผิดชอบนั่นแหละค่ะ ถ้าเกิดมีตารางงานก็ให้มาทำงานนะคะ แล้วก็ เอ่อ มีอะไรก็พูดคุยกันได้ค่ะ ไม่อยากได้คนที่แบบเหมือนแบบมาทำงานวันหยุด สอง วัน อะไรเงี้ย ไม่เอานะ ขอคนขยันทำงาน ขอคนที่มีความตั้งใจในการทำงานจริง ๆ ค่ะ ถ้าเกิดใครรู้ตัวเองว่าตัวเองมีความขยันนะคะ มีความตั้งใจ โอเค เข้า เข้ามาคุยกันได้ค่ะ มีทัศนคติต่อการทำงานที่ดี อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ คำว่าทัศนคติทำงานที่ดีคืออะไร คือเราก็ต้องการคนที่มาทำงานกับเราเนี่ย ก็คือมีความคิดแบบบวก ๆ นิดหนึ่งอะ ไม่อยากจะแบบว่ามาแบบ โอ้โฮ drama จ๋า หรืออะไรแบบพูดยาก อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดคนที่มี mindset นะคะ หรือคนที่มี attitude ที่ดีเนี่ย มันจะทำให้เราทำงานไปด้วยกันได้อย่างราบรื่น แล้วก็เวลาเรามีอะไรเราพูดคุยกันเนี่ย ก็จะได้เข้าใจไปทางเดียวกันได้ไม่ยากด้วยค่ะ เอ่อ อันต่อไปนะคะ ขอคนที่มี Service Mind ในการทำงาน เพราะว่างานนวดเนี่ยนอกจากจะเป็นทักษะในเรื่องของฝีมือ ในเรื่องของการนวดแล้วเนี่ย เราก็คืองานบริการด้วยเช่นกันค่ะ ขอคนมี Service Mind ที่ดี ไม่เอานะคะ อารมณ์ร้าย โมโหร้าย อะไรอย่างเงี้ย ไม่เอา เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ แล้วตัวเองอะไม่มีความเข้าใจคำว่า Service Mind ที่ดีได้เนี่ย บางครั้งอาจจะทำให้มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือว่ามีปัญหากับลูกค้าได้ ซึ่งเราไม่อยากได้คนแบบนั้นมาทำงานค่ะ แล้วก็สามารถทำงานตามนโยบายที่องค์กรต้องการได้ คือที่เราเน้นตรงนี้นะคะ เพราะด้วยความที่ร้านเนี่ยเปิดมาได้ระยะเวลาหนึ่งแล้ว เรามีลูกค้าอะค่ะที่เป็นลูกค้าประจำ แล้วเราก็จะรู้ว่า อ๋อ ลูกค้าท่านเนี้ยสไตล์แบบนี้ ชอบแบบไหน ชอบการบริการแบบไหน อะไรอย่างเงี้ย บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องมาปรับตัวด้วยเหมือนกันนะคะ การทำงานที่ประเทศไทยกับการทำงานที่ต่างประเทศอะอาจจะไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดเราเข้าใจตรงนี้ได้เนี่ย แล้วเวลาองค์กรเนี่ยบอกไปว่า เออ เราต้องการให้ดูแลลูกค้าคนนี้ประมาณนี้ อะไรประมาณนี้เนี่ย เราก็จะเข้าใจ แล้วเราก็จะเดินหน้าทำงานไปด้วยกันได้อย่างราบรื่นค่ะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ทำงาน หก วันต่อ หนึ่ง สัปดาห์ ร้านเนี่ยเป็นร้านนวดไทยนะคะ อย่างที่บอกไปเบื้องต้นคือไม่มีแอบแฝง ไม่มีงานสีเทา งานที่ร้านเนี่ยเป็นสายสีขาว ขาวแบบขาวล้วนๆเลยค่ะ รายได้ สามสิบ ดอลลาร์ต่อชั่วโมงค่ะ เอ่อ ค่าแรงจะจ่ายทุกสัปดาห์นะคะ ด้วยที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยเขาจะจ่ายค่าแรงเป็นสัปดาห์อยู่แล้ว แล้วก็จะจ่ายทุกวันพุธค่ะ งานที่ร้านเนี่ยก็จะมีนวดไทยนะคะ นวดน้ำมัน นวดเท้า มีสปา มี เอ่อ มีนวดหินร้อน มีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นการทั้งนวด นวดไทย แล้วก็เป็นการแบบรีแลกซ์ด้วย ผ่อนคลายด้วยค่ะ แล้วก็ในเรื่องของอาหาร แล้วก็ที่อยู่ที่พักเนี่ย ตรงเนี้ยทางผู้สมัครนะคะ ผู้ที่มาทำงานจะต้องดูแลตัวเองค่ะ แต่เดี๋ยวทางร้านเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยประมาณ สอง สัปดาห์เนี่ย ทางร้านจะประสานงานเรื่องที่พักให้ก่อน แต่ถ้ารู้สึกอยู่แล้วรู้สึกแบบ เอ๊ะ ไม่ถูกใจ อยากที่จะไปหาที่พักเองเนี่ย ทางร้านไม่ติดนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ อยากได้คนที่มีความรับผิดชอบต่อตัวเองได้ค่ะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ อันเนี้ยเจ้าของร้านเป็นเพื่อนจูนเอง สมัครเองโดยตรงค่ะ ไม่มีค่านายหน้าอะไรทั้งนั้นเลย แต่ค่าใช้จ่ายของผู้สมัครเนี่ยจะต้องมีแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าวีซานะคะ ก็คือค่าธรรมเนียมที่จ่ายให้กับ Immigration โดยตรง ไม่ได้จ่ายให้ที่ร้านค่ะ แล้วก็ เอ่อเราอยากแนะนำนะคะให้ใช้ Immigration Advisor ค่ะ เพราะว่าการทำวีซ่าทำงานเนี่ยมันมีความซับซ้อน มันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่อยากให้ทำเองเพราะว่าป้องกันในเรื่องของการผิดพลาดค่ะ ตรงนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายกับ Immigration Advisor ด้วยเหมือนกันอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย เหรียญนะคะ อันนี้ก็ยังไม่รวมในเรื่องของค่าแปลเอกสาร ค่าแปลเอกสารเนี่ยทางจูนจะดูแลนะคะเอ่อหน้าแล้วก็ฉบับละ ห้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มีในเรื่องของใบตำรวจค่ะ ใบตำรวจจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท ใช้เวลาดำเนินการ เจ็ด วันค่ะ แล้วก็ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของการอ้อมีอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของค่าตรวจร่างกายตรวจร่างกายอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทค่ะที่จูนต้องบอกตรงนี้ไว้ด้วยเพราะว่าเราจะได้หาคนที่พร้อมทั้งคุณสมบัตินะคะแล้วก็พร้อมที่จะ จ่ายค่าใช้จ่ายตรงนี้ด้วยค่ะแล้วเกิดมีคนมาถามว่าเอ๊ะทำไมนายจ้างไม่จ่ายให้ด้วยตามการเตรียมเอกสารนะคะทางฝั่งนายจ้างก็มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันค่ะการที่จะนำคนคนหนึ่งจากประเทศไทยเข้ามาทำงานที่ประเทศนิวซีแลนด์ในค่าใช้จ่ายเอกสารของนายจ้างนะคะอยากจะบอกว่าไม่น้อยหน้ากับลูกจ้างเลยค่ะตรงนี้นายจ้างก็จะดูแลของนายจ้างเองด้วยเหมือนกันเหมือนต่างฝ่ายต่างดูแลกันค่ะแล้วเราก็เข้ามาทำงานด้วยกันตัววีซ่านี้นะคะถ้าสามารถเอ่อทำเอกสารนะคะแล้วก็มีคุณสมบัติครบอย่างที่ทางจูนกับทางร้านเนี่ยต้องการเนี่ยวีซ่าเนี่ยขั้นต่ำจะทำงานอยู่ที่นิวซีแลนด์ได้สามปีค่ะคุ้มนะคะมาทำงานสามปีสามารถเก็บเงินเก็บทองได้ด้วยค่ะโอเคค่ะถ้าเกิดใครสนใจนะคะอันนี้อยากจะให้ฟังละเอียดด้วยเหมือนกันถ้าใครสนใจนะคะอยากจะให้ search ไปที่ Facebook เดี๋ยวจูนจะขึ้นไว้ข้างล่างให้ด้วยนะคะที่ Facebook ชื่อร้านนวดไทยมัสซาจเลวินค่ะให้เข้าไปที่เพจนี้นะคะแล้วก็กดไปที่ inbox ส่งเรซูเม่นะคะหรือ ซี วี หรือเอกสารแนะนำตัวเองค่ะบอกประวัติส่วนตัวตัวเองแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเคยทำงานอะไรบ้างสมัครงานเลยค่ะทำยังไงให้นายจ้างสนใจนะคะเดี๋ยวเกิดนายจ้างสนใจเนี่ยเดี๋ยวนายจ้างจะติดต่อกลับไปเพื่อเป็นการสัมภาษณ์ตัวต่อตัวอีกครั้งหนึ่งค่ะยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะคะไม่อยากให้พลาดโอกาสที่เข้ามาตรงนี้ลองสมัครกันเข้ามาดูค่ะแล้วก็ขอให้โชคดีค่ะและเกิดใครได้เอ่อมาทำงานที่ประเทศนิวซีแลนด์แล้วก็อย่าลืมทักทายจูนกันด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพอนายจ้างเขาสัมภาษณ์เสร็จแล้วเดี๋ยวนายจ้างเขาจะส่งเรื่องเอกสารมาให้จูนดูแลอีกทีหนึ่งค่ะโอเคค่ะก็เอาข่าวมาบอกแค่นี้ค่ะถ้าเกิดสมมุติว่าใครอยากที่จะได้รายละเอียดเพิ่มเติมคิดว่ารายละเอียดเนี่ยบอกไปค่อนข้างละเอียดแล้วแต่ถ้าอยากมีเพิ่มเติมกว่านี้อีกเพื่อความสบายใจก่อนที่จะสมัครนะคะก็สามารถ inbox สอบถามมาที่จูน Facebook จูนกบเมาท์มอยหรือที่เพจของร้านได้เลยคือนวดไทยมัสซาจเลวินค่ะโอเคค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ